สังเกตเบิ่งอันทีมงานแต่ละคนฮู้แล้วว่าสิเฮ็ดผลิตภัณฑ์หยังออกมาขาย
อย่างละแม่
น้ำยาปลูกผม
เอา
คือจะบอกให้กูนี่ล่ะไก่
บอ สิให้พ่อลุงทิดเป็นอัน
ไม่ยังแรงแน่
ล่าสุดกูล่ะ
อีเอกบ่มา ก็พ่อลุงลุย
แกงกูล่ะ
ไออีแนก
เห็นมามาบ้านยาก็จะมาเบาให้หมูทวนทวนบ่ได้ย่านเด้อค่ะ
เออเออเออนั่นนั่นนั่นสวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ เราถึงชัยนาทกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ว้าว กับข้าวคุณฮอตชี่โอ้
โอ้ยเพิ่นให้ตัดเอายังไงไปยกเอาของเพิ่นเบิด
นี่แหละคุณฮอตชี่กินอะไรเนาะนี่
มองเห็นอย่างดอก
อืม
หลายอย่างค่ะ คุณตุงหนิง
อ้าย
ไม่ว่าจะเป็นทอดไก่ส้มตำผัดไก่ใส่กิ่งลาบก้อยซอยแซ่บมีหมดค่ะ
อ่าโอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่าจะตักกินตำกินเองค่ะชอบหวานชอบไปก็ทำกินเองเลย
โอ้ยมาหอดตำจั่วจั่วจั่วพี่น้องค่ะมันเตรียมไว้ให้เบิร์ดซูซิงทุกอย่าง กับข้าวกับปลานะคะ แล้วนะคะ เฮ้ยโทรศัพท์ใส่ได้ละบอเฮ้ย มีสีมีจอละบอเออ มากินข้าวกันนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาซ้อมหนึ่งวันนะคะที่ชัยนาทนะคะ
แต่ว่าอันสติกเกอร์ที่เราไปถืออันหนาไปถือมองอัน
ได้อยู่ไหมไหม
พลังมาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ มีหลากหลายเมนู ซ้อมหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้นะคะ ก็แสดงนะคะอย่าลืมซื้อมาซื้อตั๋วนะคะ ให้กำลังใจทีมงานเรานะคะ โอ้ยคุณอันศิลดาเป็นอย่างว่าจ้า
ข้อเข็ดค่ะ
เป็นอย่างคือข้อเขียน
ตกบอก
หนาวโพดบอกกันเลยลบแอร์บอก
หนาวแห้ง
รถรถหนาวหลายลบแอร์จะข้อตกหมอนกินข้าวไหมคะ คนสวยกินไหมคะ เออเออเอาเอาล่ะสุดปจิละฮอจิ
แซ่บอยู่ว่ะ
อืม
เอาหนูทำลาบหมู
เจเยามาหอดแล้ว อยากจะกินห
ลาบหมูกับ
คุณไปหาอีบูมหมุนอีบูมถามหาแปดสิบแปดเทียละ
อดแม่ เออ
เป็นลาบหมูกับอัน
ไปดูดวงนะมันเนี่ย
คิดฮอดแม่สมลูก
มันยากกับบ้านนี้เอาไปหาในกินอยู่บ้าน
เดี๋ยวน้องบรรยากาศนะคะอบอุ่นมากๆนะคะ
เอาว่าจอบไปแล้วมันบอกเขา
ขอบคุณนะคะครอบครัวพระเอกนะคะแต่ว่ากับเขาวกับน้ำเพิ่นเตรียมไว้ให้ทีมงาน
ลาบเขาลาบหมูเขาแซ่บ
เฮ้ยเฟอร์บี้เพิ่งกินเหรอ
นอนเบิดมือ
เนยมันใส่พลังได้มันเต้นหลายแฮง
เป็นหลายเลยเฮ็ดหยัง
นี่
หยัง
เป็นไปแต่กระดูกออกคัก
บอกเฮามา
เออ
คนสวยกินบ่ได้ไก่คนสวยกินหยังได้ทอดไก่นั่นน่ะ มีลาบหมูก็กินบ่ได้
ปลาเฮา
อุ้ยไม่ตำมะฮุ่งก็กินบ่ได้
ปาล์ม แล้วไป
อันนี้ต้มอะไร
เอาก็โดนแต่กินบ่ได้จักเดือนแล้ว
เดือนแสงก็ได้สิบเก้ามื้อสิมาเดือนจังได
เอาติ
ต้มไก่
โอ้สองอาทิตย์แล้วกินเลยแม่
ยี่สิบมือนี่ล่ะ
อ่าบ่มันสิบ่เน่าบ่
ที่ไม่ใช่ย่อว่าหลัง
แต่ซ้ำแต่ซ้ำก็ซ้ำของหมู่อยู่ไปกินเหล้าของหมู่สิบ่ดัง
คุณตั้งแต่แล้ว
ละ
เน่าบ่
ละแห่งคาร่ำค่ะคาร่ำเนเรียว
เอ อสิมาบอกกินปลาแดกแล้วปลาดังมันเน่า
ละ ล่างหนาไม่เย้าละ ล่างหนาไม่เย้ายังคอยเสร็จอยู่โอ้โหน้ำจากจากแต่กูตัดใหม่พุ่น
จามจนดังจีออกไม่มีจามแบบ
เรื่องหลายก็มูแท้
สังเกตเบิ่งอันทีมงานแต่ละคนรู้แล้วว่าสิเฮ็ดผลิตภัณฑ์หยังออกมาขาย
อย่างละแม่
น้ำยาปลูกผม
เอา
คือจะบอกให้กูนี่ล่ะลูกไก่
บ่ บ่ สิให้พ่อลุงทิดเป็นอัน
ไม่ยังแรงแน่
ล่าสุด
เกียงกูล่ะ
โบมาก
กับพ่อลุงลุย
เกียงกูล่ะ
ไอ้อีแนก
เห็นมามาบ้านยาก็จะมาเบาให้หมูทวนทวนบ่ได้ย่านเด้อค่ะ
เออเออเออนั่นนั่นนั่น
เอาต่ำมาคุงงุ้มเลยนะคะ
นึกว่าพี่ฮ้อนโตแล้ว
เพื่อบีว่าห้องก็ได้กินข้าวเมื่อยว่าซั่น
โอ้ย
เออ
อันกินยาป่วยว่าซั่นแต่ตัวมึง
เอาเดี๋ยวค่ะ
ใครจะบอกแห้ง
เหี้ยมากเหี้ยแห้งเหี้ยแห้ง
นี่นี่นี่ก็จะกินหวาน
ที่นี่แห้งเก่ง
แม่สวัสดีค่ะ
อีเฟอร์เบียนอีเฟอร์บีจมว่าอันป่วยว่าซั่นก็สิป่วยตัวเต้นกว่ามันซักเอา
อยากจะมาได้การโตมาเต็งคักเต็นเนี่ย
เข้าใจอันตีบอีนี่เต้นร้อยเศร้า
อบอุ่นอบอุ่นนะคะ กับข้าวแบบเยอะมาก
เอซี่ยองเด้อสุดขาวงามเด้อเมื่อคืนนี่แดนเซอร์มาพากันใส่มึงเห็นอยู่วะ
เพราะว่ามันใส่ยาก
สวยกูเห็นอยู่ถ่ายแล้ว
เออมาพากันใส่ มันหวานหลายมาใส่ที่หลัง
เออก็เป็นผู้ที่แต่งแท้
ไปย่ากินเขาวบ่นี่
มาคุณตาสาธุ
ให้เขาถมตายนะมันเลิก
ส่งกำลังใจ
มึงอยู่ใส่นั่น
สำหรับหนามันน่ะมันเว้าบ่ได้เนาะ
บอกแต่หมูเนาะ
เยอะอย่าว่าเลยบางอย่าพอว่าซั่น
คือยิงแท้ คือบอกคอยแท
อยู่ไสเนี่ย
้
อยู่รีสอร์ทเอออยู่กันกัน
มานอนหันก่อน
มื้ออื่นบอกจังสิไปบ้านพัก
ปากทั้งเรื่องคือเบอร์แท้
สิเมื่อเลยบ่
บ่ไปบ้านพัก
อ๋อ
แต่ว่าแป้งมานอนถ่ายอยู่หันไง
เก็บเฮ็ดหยังเก็บเฮ็ดหยัง
เหนื่อยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นเว้าได้แล้วเสียว
เย็บอยู่บ่ เดี๋ยวแต่ว่าข้างมาตายข้างมาตายเขียวตั้งแต่บ่ทันได้คลอดคุณ
มันย้อนเวลามันเย่าๆดิ
ห้องอะห้องห้องอยู่ซ้ำซ่องเดียวกัน
เพราะว่า บ่มันมันหะหมอหาออกหมอบอกอยู่หมอต่อไปออกมันบ่
ได้เจอยอดของเจ้าปีใดมันสิอยู่ ปีหน้าหรือปีฮื้อ
พอ
เรียนจนเศร้าวันไหนอยู่ละ
ละ ละแล้วล่างหนาแล้วยังเอาคอยลูกคอยเซ็ตลูก
เออ
ใคร
โอ้โหจากจากกูตัดไหมคุณ
โอ้ห้าแหงออกจนมาหอดมือที่สอง
ได้กระโพดดอกเจ้า
บ่ถือว่าออกหลายบันไดดอกนั่น
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
คาลัมกับคาลัมไหลกูมู
เพราะไงออกหอดมือที่สองเดี๋ยว
คันออกหลายนั่นได้เปลี่ยนผ่ากอดใหม่แล้ว
เบาๆเรื่องหัวข่อยเปียกไปเจียเย้าเบา
อีฮอดกับเปลี่ยนผ่ากอด
เปลี่ยนจักอันนั่น
เอา
การเรื่องทำจมูก
เออห้องเงยแหงออกหอดมืออื่นพุ่น
แม่ฮอดบ่ได้เปลี่ยนแม่ใส่อันเดียวมาฮอดเฮียนแม่ถอดออกแม่นอนเฉย
มีแต่พวกดังปลอมเนาะบูมเนาะ
มันแบบเปลี่ยนอะไรเยอะกัน
พวกดังปลอม
เปลี่ยนได้ยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่าให้มันไหลออก มันจะไม่ได้ช้ำ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เพราะว่าห้องกูห้องกู
มันจะบอกบอดแมวเราดังแท้ดิ
ดังปลอม
ห้องกูน่ะมันเลือดมันออก
ปวดปวดแล้วเป็นว่าตอนนี้
อันนี้เขาไม่เย้าเปลี่ยนสองอันกูบ่ได้เปลี่ยนมาฮอดเฮียนกูถอดออกเลยมันเศร้าหลาย
เดี๋ยวยาไป ประคบเด้อสลับกันประคบประคบมัน
พี่น้องบรรยากาศนะคะอบอุ่นอบอุ่นนะคะ
เพราะว่านี่อันนี้.